ธรรมมีเพียงเหตุกับผล กัมมะการะโกนัตถิ วิปากัสสะคะหะโกนัตถิ จิตตังสะเจตสิกังปะวัตตติ เอวะเมตังสัมมาทัสสนัง กัมมะการะโก มนุษย์ทำกรรม เทวดาทำกรรม หรือพรหมทำกรรม นัตถิ ไม่มี วิปากัสสะคะหะโก มนุษย์ผู้รับผล เทวดาผู้รับผล หรือพรหมผู้รับผล นัตถิ ไม่มี จิตตังสะเจตสิกัง มีเพียงจิตและเจตสิกเท่านั้น ปวัตตติ เป็นไปอยู่อย่างนี้ เอตมิทัง การรู้เห็นอย่างนี้ สัมมาทัสสนัง เป็นความรู้เห็นอันถูกต้อง ในเรื่องการทำกรรมนั้น จะว่าเทวดาทำหรือมนุษย์ทำ ไม่มี แต่มีจิตกับเจตสิกเท่านั้นเป็นผู้ทำ กรรมกับเหตุเป็นอันเดียวกัน การที่ว่ามนุษย์หรือเทวดาตนนั้นตนนี้รับผลกรรมไม่มี มีเพียงใจ วิบากและเจตสิกเท่านั้นรับไป ผลกับวิบากเป็นสิ่งเดียวกัน กรรมเหตุและกรรมผลนี้จะผลัดเปลี่ยนกันไปมาอย่างต่อเนื่องเป็นสภาวธรรม เทวดาหรือมนุษย์ผู้มีความเห็นอย่างนี้ เรียกว่าผู้มีความเห็นถูกต้อง คำว่ากรรมเหตุคือกรรมอดีตห้าประการ คำว่ากรรมผลคือกรรมปัจจุบันห้าประการ กรรมอนาคตก็มีห้าประการเช่นเดียวกัน สภาวธรรมดังกล่าวมานี้ จะเห็นได้ว่า ปัจจุบันมีผลกับเหตุสิบ อดีตกับอนาคตมีผลกับเหตุสิบ รวมเหตุผลในสภาวธรรมมียี่สิบ จะเห็นได้ว่า ธรรมะทั้งหมดในโลกนี้ มีเพียงเหตุกับผลเท่านั้น อดีตกรรมเหตุที่ผ่านมานั้น ประกอบด้วย อวิชชา สังขาร ตัณหา อุปาทาน และกรรมภพ เนื่องจากอดีตกรรมเหล่านี้เป็นเหตุ จึงทำให้เกิดปัจจุบันผลหรือวิบาก ปัจจุบันผลก็คือ วิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ และเวทนา หากว่าเวทนาเกิดขึ้นแล้ว ก็เริ่มเกิดปัจจุบันเหตุอีกทอด คือเริ่มต้นด้วย ตัณหา อุปาทาน กรรมภพ อวิชชา และสังขาร ปัจจุบันเหตุนี้เกิดขึ้นพร้อมกันอย่างต่อเนื่อง หากว่ากรรมเหตุในปัจจุบันหมุนแล้ว กรรมผลในอนาคตก็เกิดขึ้นดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อดีตกรรมผลที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น คือวิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ และเวทนา อดีตเหตุ ปัจจุบันผล ปัจจุบันเหตุ และอนาคตผล เหตุกับผลทั้งสี่ประการนี้ ทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันเกิดขึ้นเป็นทอดๆ ดำเนินไปอยู่อย่างนี้อย่างต่อเนื่อง จึงเรียกว่า วงเวียนแห่งวัฏฏะสงสาร หากว่าวงเวียนอันนี้ไม่ขาดยังมีอยู่ เทวดาและมนุษย์ก็ยังคงอยู่ หากว่าสภาวธรรมสองประการทั้งสี่แห่งนี้ไม่มี เทวดาและมนุษย์ก็ดับหายไปด้วย เมื่อเทวดามนุษย์ดับหายไปแล้ว บรรดาความทุกข์ที่เทวดาและมนุษย์รับมาเสวย เป็นตายเกิดตายเกิดอยู่นั้น ก็ดับสนิทไปด้วย